อ่าครับผมของพี่เสร็จแล้วนะอ่า การใช้งานนะครับ ก็ เสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แล้วก็หมุนสายอากาศนะครับ สายอากาศด้านหลังนะครับ เสียบไฟหมุนสายอากาศได้เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วทีนี้ การเปิดนะครับให้เรา กดไอ้สวิตช์โยกตัวนี้ขึ้นบนนะครับกดดันขึ้นบนนะครับ เป็นการเปิดอ่า power อ่าเปิด power ของไอ้ชุดจ่ายไฟนะครับ อ่าแล้วทีนี้ ให้พี่กดปุ่มสีน้ำเงินเนี้ยแช่ไว้นะครับ เพื่อเปิดตัวเครื่อง ขึ้นมานะครับ อ่าพอเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ zello พี่ก็กดขึ้นมานะครับแล้วก็ล็อกอินบัญชีเรียบร้อยนะครับ การล็อกอินบัญชีนะครับ ให้พี่ตั้งในแนวตั้งนะครับเวลาพิมพ์นะครับ ให้ตั้งในแนวตั้งแบบนี้นะครับ แล้วกรอก username password ลงไปนะครับให้กรอกเป็นแนวตั้งนะครับอ พอพิมพ์เสร็จนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จนะครับ พี่ก็เข้าห้องที่พี่จะใช้งานนะครับอันนี้ผมเซตไปให้แล้วนะครับ set key set อะไรไปให้แล้วอ่ะแล้วก็ใช้งานเดี๋ยวผมจะใช้วิทยุกดเข้าไปนะครับแล้วก็จะใช้ตัวโทรศัพท์ตัวนี้เป็นตัวรับนะครับ เวลากดนะไฟหน้ากล่องสีเหลืองจะติดนะครับ ทดสอบหนึ่ง สอง สามสี่
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เทสหนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้จากวิทยุไปโทรศัพท์นะครับทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่านะครับ อ่ามันใกล้กันมันจะมีมือบ้างนะครับ มันอยู่ใกล้กันนะครับ อ่าและทีนี้กดจาก โทรศัพท์ให้ไปออกทางวิทยุนะครับเวลากดจากโทรศัพท์ไฟแดงหน้ากล่องจะติดนะครับ ทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง สอง สามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะครับจะประมาณนี้นะครับ เวลากดนะครับไฟแดงหน้ากล่องติดนะครับ
กล่องอีกนะครับ
ทดสอบหนึ่ง สอง สาม
ทดสอบหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง สามสี่
หนึ่งสองสามสี่
นะครับในจากโทรศัพท์ไปวิทยุนะครับ
ธนบุรีเปลี่ยน ธนบุรีเปลี่ยน
อันนี้เสียงจากห้องอื่นนะครับ
ธนบุรีแจ้งธนบุรีสี่สองวสี่ตอนนั่งเหตุห้าศูนย์หนึ่ง ซอยจรัญสนิทวงศ์สิบสามเปลี่ยน
นะครับเดี๋ยวผมก็ปิดไปก่อนนะครับเสียงจากห้องอื่น
รับทราบกรณีเหตุห้าศูนย์หนึ่งกำลังช่วยด้วย
ปิดไปก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ปิดห้องไปก่อนอ่าครับผม อ่า ครับ ก็แค่นี้ครับง่ายๆการใช้งานนะครับ ก็คือหมุนสายอากาศเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ขึ้นสวิตช์ power เปิดตัวเครื่องนะครับ อ่า login เวลาจะพิมพ์ login อะไรให้ตั้งในแนวตั้งนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ จบการแนะนำแค่นี้ครับ